บางทีเรามีแล้วเราก็อยากอวดให้แฟดไง เพราะว่าคือเราแบบอัดอั้นตันใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆพอมีแล้วมันก็ต้องเปิดให้โลกรู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหม็นความรักเพราะว่าได้อานิสงส์ตลอดค่ะ แล้วหนูอ่ะโชคดีมากเลย ก็คือเขาแบบชอบพาไปกินข้าวแบบอร่อยๆใช่ไหมน้ำตาลก็จะแบบพี่แนทว่างไหม เราก็คือเกรงใจไง แต่ในใจก็คือเป็นห่วงเพื่อน หนูกินฟรีช่ำ
ยังไงคะเราสดค่ะ
พูดเลยนะ หัวเราะที่หลังดังกว่า
ชีวิตที่สดใสของน้ำตาล
สีชมพูมาก
คนเขาอิจฉากันไปทั่วบ้านทั่วเมืองน้ำตาลทำไงดีอะ
ก็บางทีเรามีแล้วเราก็อยากอวดให้แฟดไง เพราะว่าคือเราแบบอัดอั้นตันใจอะไรอย่างเงี้ย
นานแค่ไหน
ก็บางทีแบบพี่ๆถามหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงแต่พอหนูมีแล้วอะหนูก็เลยอยากอวดให้โลกรู้บ้าง
ซึ่งแบบคนเขาแบบ ชื่นใจไปกับความรักของเรา
เต็ม
คือไม่ใช่คนชื่นใจนะหนูก็ชื่นใจมาก
ดูหน้าเพื่อนด้วยดูหน้าเพื่อนด้วย
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้คืออยู่กับหนูทุกวัน
ไม่พออันนี้แบบคือเหมือนว่าหลังๆเนี่ยเริ่มจะมี moment กันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันมีการปรับการจูนอะไรเยอะขึ้นไหมสำหรับหลังๆตรงหลัง
คือสำหรับคนที่ใช่มันก็ใช่ไปหมดอะค่ะ
เลิศว่ะ
แนทจะเบรกดี
ไม่ทำอะไร
อันนี้พรเบรก
แต่ละทริปส่วนใหญ่ที่ไปเนี่ยใครเป็นคนกางแผนที่เราเลือกว่าจะไปประเทศไหนกันบ้างคะ
คือส่วนใหญ่หนูก็จะบอกเขาว่าหนูอยากไปที่นี่ที่นี่เขาก็จะเป็นคน plan ทุกอย่างเป็นคนแบบทำทุกอย่างให้หมดเลยอะไรเงี้ยเขาเรียกแบบ princess treatment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากความหวานแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนถ่ายคลิปให้ด้วย
ใช่
ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
request หรือบอกเขายังไงบ้างคะ
ไม่จริงๆคือเขารู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปชอบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบว่าเอ้ยอย่างนี้โอเคไหมเขาไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบรำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถ่ายจนหนูบอกว่าพอแล้วเขาก็ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายอีกเผื่อไว้เผื่อไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนคอยปรับว่าแบบเอ้ยอย่างนี้ชอบไหมรูปแบบนี้เขาก็จะคอยเหมือนดูในฟีดหนูว่าหนูถ่ายรูปประมาณไหนบ้างแล้วก็ชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอย
แล้วเขาก็มีการทำการบ้านพอสมควรเลย
เขาก็ทำการบ้านมาตลอดค่ะตั้งแต่ตอนจีบละ
นี่แหละ
ได้
คนข้างๆด้วยค่ะ
ได้นะเสือ
หน้าคนนี้
เพราะว่าไหนๆเรามีแล้วเนี่ยเราก็ขิงเลย
อะไรนะ
ไหนๆเรามีแล้วเราก็เลยขิงเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆพอมีแล้วมันก็ต้องเปิดให้โลกรู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่เวลาทำคอนเทนต์เนี่ยเหมือนตอนนี้เขาจะออกกล้องเราบ่อยมากเขาก็ชอบที่จะอยู่ในคอนเทนต์เรา
คือทุกครั้งที่ทำอ่ะหนูก็จะขอเขาก่อนว่าแบบถ้าหนูทำอย่างเงี้ยจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคโอเคไม่เป็นไรทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเริ่มชินกับการออกกล้องหรือการพบเจอเพื่อนๆเราแล้วใช่ป่ะ
เขาก็สนิทกับเพื่อนๆหนูหมดเลยค่ะเขาเป็นคนที่แบบสนิทกับคนง่ายมากแล้วก็แบบชอบคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดที่พาไปงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คือฮอตกว่าเราไปแล้ว
จริงคือเหมือนสนิทกับเพื่อนไปหมดหนูก็แบบสนิทกันได้ไงวะก็คือคุยไปเรื่อยไปเปื่อยก็ชอบคุย
แล้วเพื่อนแต่ละคนจ้องตาเป็นมันเลย จ้องแฟนเรา
ไม่ได้จ้องแฟนเรา แต่เขาจ้องจะจิกหัวหนู
โอ้ ก็คือจะจัดการเราก่อน
คือเดินเข้ามาไม่ได้ยินดีนะ
เออเออใครบ้างที่ทำตาแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย ทุกคน
ปิงปอง
โดยเฉพาะอินทนนท์
โอ
โอ้ยแต่ขนมเขามีช็อตเด็ดนี่
้
แต่อินทนนท์น่ะคือตลอดเลยนะไม่ว่าหนูจะลงอะไรจะทักตลอดเอออืมแหละเอออย่างเงี้ยตลอดเลย
ก็คือแบบอิจฉาอย่างนี้
เออหนูเลยบอกว่าแม่ท้องอยู่แม่จะไปอย่างนี้ได้ยังไงถูกไหม
เขาประกาศอันนี้แล้วว่าประกาศหย่าแล้วด้วย
นนท้องเหรอ
ประกาศหย่าแล้วแต่เห็นเขาบอกว่าแบบว่าแฟนมาตามหาอีกแล้วหนูก็บอกว่าเอาไปเถอะแฟนให้เงินเยอะขนาดนั้นเอาไปเลยเออใครมันจะมาเปย์เราขนาดนี้ก็เลยแบบว่าเอ้ยทำไปเลย
ด้วยความที่เราหวานๆเนี่ยน้ำตาลขามีเพื่อนๆแบบเหม็นความรักเราบ้างไหมคะ
ไม่นะคะ
เพราะว่าได้บุญกุศลด้วยตลอดเลย
มา
ไม่เหม็นความรักเพราะว่าได้อานิสงส์ตลอดค่ะ
ไม่ได้
ยังไงคะ
ขอเมานิดนึงไม่ใช่เรื่องตัวเอง
มันอดไม่ได้หรอ
ไม่เข้าซีน ไม่คือล่าสุดแฟนเขาอ่ะแบบซื้อรถให้ใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วแนทแล้วเอ้ยมันออกได้ไหม
ขนาดนี้แล้ว
แล้วนะ
ขนาดนี้แล้ว
แล้วแนทอะโชคดีตรงที่ไหนรู้ไหม
เออ
แนทก็คือรถฟรีเลยไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วก็แบบรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้ดีขึ้นก็ได้อานิสงส์ด้วยค่ะลาแล้วค่ะปล่อยความมาก
น้ำตาลได้แนทได้
มาเปิดประเด็นเลย
ยังไงคะน้ำตาลคะ
น้ำตาลเรื่องนี้ยังไงคะ
ว่า ทำไมเรื่องมันผ่านไปเร็วจังเลย
รถหรูรถหรู
ไม่ได้รถหรูอะไรขนาดนั้นคือ
ยังไงคะ
ไม่คือมันเหมือน เราทำงานเขาก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยซื้อรถให้ไปทำงานอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเหมือนพี่แนทอะคืออยู่กับหนูตั้งแต่ตอนที่เขาจีบแล้วเขาเลยสนิทกันคือมีอะไรเขาก็จะเหมือนแบบว่าแล้วพี่แนทล่ะพี่แนทน่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เรื่องในของขวัญวันอะไรยังไงคะ
วันอะไร
อยากจะให้
เออ
แล้วหนูอ่ะโชคดีมากเลย ก็คือเขาแบบชอบพาไปกินข้าวแบบอร่อยอร่อยใช่ไหมน้ำตาลก็จะแบบพี่แนทว่างไหมเราก็คือเกรงใจไงแต่ในใจก็คือเป็นห่วงเพื่อนหนูกินฟรีช่
เออ เฮ้ยใจดี
เพราะเสื้อผ้าหน้าผม
ำใช่
อ่ะ
เราพร้อมแล้วทุกวัน
ใช่
เอาอีกแล้วไป
ยังไงคะแอนนาโสดค่ะ
หนูพูดเลยนะ
เออ
หัวเราะที่หลังดังกว่า
เราแอนนาโสดแล้วเราจะหายโสดไหม
รอก่อน
อ่า
อันนี้โชว์แล้วใช่ไหม
เออ
หนูนะ
หรือว่า
เออ
จะไข่ปลาไข่กุ้งไข่ปลาแซลมอน เจอแน่นอน story
เออ
ซื้อรถเหรอซื้อรถเหรอ เออ
เครื่องบินเลยไหม
ลานจอดเครื่องบินเลย เจอเลย
เออบ้าน
เออพี่ชาลีเขาขอบ้านด้วย บ้านบ้านบ้าน ไปดีกว่า
มีแบบว่าขอให้เพื่อนๆแนะนำให้เขาบ้างไหม
คะ
เออเพื่อนๆของแฟนเราอ่ะ
คะกระจายข่าวอะไร
อ๋อของพี่อ่ะตอนนั้นอ่ะพี่อ่ะลองกินองุ่น
เออขอดีกว่าลืมละ
อ๋อเออใช่ใช
12 ลูก
่
เป็นเคสเหรอ
จริงๆตอนปีใหม่12ลูก1
เอามือสองลูก
ใต้โต๊ะ
นาทีใช่
ที่ทำคอนเทนต์อ่ะ
โอเคเจอกันเลย
เรา
สวนเลยป่ะ
รอนะปีใหม่
เจอเลยได้ค่ะ
ไม่แล้วแนะนำเขาเราทำเหรอ
หนูทำแต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่ได้คาดหวัง
โอ้จริงเหรอนี่
แต่มันได้ไง
เออ
เพราะแม่ไม่ได้มาช่วยใช่ป่ะ
ไม่
ไม่รู้หนูขอเยอะเหมือนกัน
รอบนี้
ไม่คือประเด็นอะเหมือนแฟนเหมือนคนแฟนคนปัจจุบันอะเหมือนจีบเขามานานแล้วสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยเขาเรียกว่าด้วยโอกาสต่างๆเนาะมันก็โอเคคือเขาอยู่ในสายตาแนทตลอดเวลาไปไหนคือแนทจะไปด้วยคือแนทจะรับรู้ตลอดมันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก็เลยเป็นแฟนกันแค่นั้น
มันก็เลยกลายเป็นเรา2-3 คน
ไอ้น่าเสือเหมือนมี
ไม่แล้วมันมีแบบเวลา แล้วไม่ใช่อะไรนะคือเวลาหนูไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไปกินข้าวหนูก็จะไปพี่แนทแล้วก็มีแฟนหนูไปด้วยแล้วเวลาเดินจับมือเราก็เดินกลับอย่างนี้แล้วแฟนก็บอกว่า
ใช่
my girlfriend has girlfriend
ก็คือมีตาลก็ต้องมีแนทแล้วมีแนทเด็กก็ต้องมีแอน
อีกทีนึง เออ
ยังไงล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวพาไปเพื่อนชาลีเยอะมาก
ได้แล้วลูกมาแล้ว
Speak English
เออ
ฟุตฟิต for fun ไม่เป็นไรเราก็ใช้ body language
เขาจัดการเนาะ
เปิดใจเลยไหมคะนาเสือ
แอนนาเสือเปิดใจไหมคะ
เปิดใจเลยไหมคะ
ฮัลโหล
กูจะบ้า
เราเล่นเราเล่นเราเล่น แต่ก็ภาษาอังกฤษไงอังกฤษ
ไม
เป็นการซ้อมเป็น่การซ้อม
มันเป็นคือคนที่เขาแบบรักเราจริงๆอ่ะเขาจะพยายามเข้าใจเรา
ใช่
ตอนนี้เขาพูดภาษาไทยแล้วหรือยังคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ชาลีไม่ได้เลย
จริง
นะไม่เป็นไรค่ะเรายังคุย
แต่เขารู้เรื่องใช่ไหมเวลาแบบเราไปหรือว่าเราเล่นมุกอะไร
เรื่อง
คือหนูรู้สึกว่าทุกวันนี้หนูพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องมากขึ้นก็ได้จากเขาด้วยเหมือนเวลาเราพูดผิดอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเติมคอยเสริมให้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ไปหยอด แล้วเราสอน
ถ้าไม่ได้เราก็ใช้ body เอา
ภาษาไทยอะไรเขา
บอดี้
แต่ทวงท่า
จะกินชิปเหรอ
ติดชอบติด skinship
น้ำตาลอยากจะบอกอะไรกับเต้าคนโสดบ้างพวกคนโสดที่เขาแบบอิ
คนโสดแถวเนี้ย
เราอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ
แค่บอกนะไม่ต้อง
อยากจะบอกอะไรบ้าง
อ๋อพี่พูดชื่อเลยค่ะ
ขิงแค่บอกพอ แค่บอกพอไม่ต้องขิง
สดก็เหนื่อยหน่อยนะ
ได้สาระบ้างไหม
นี่แหละสาระ
โอเค
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาให้
ตาแต่มันก็จะมีอีกนิดนึงแบบว่าพวกโซเชียลพวกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโหยอวดกันเลยหน้าหมั่นไส้แบบอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน moment เกิดมันมีมาแล้วแหละเกียนคีย์บอร์ดที่เราเจอตลอด
อ่ะ
เออ
จัดการเลย
จริงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจออย่างนั้นนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าแบบอุ๊ยถึงเนื้อถึงตัวแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าแบบเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
เออ
เราพอเราได้ปรับได้จูนกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยก่อนถ้าแบบเอ้ยถ้าปุ๊บปั๊บแต่งงานไปแล้วเราไม่รู้เขาเป็นยังไงมันก็จะไม่รู้ไงอย่างนี้เราก็รู้ทุกอย่างว่าแบบเขาเป็นนิสัยยังไงอุปนิสัยยังไงเราเป็นยังไงเราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันจริงๆทุกวันนี้มันอยู่ที่เรามากกว่าว่าเราจะเลือก ไปยังไงแต่ว่าทุกวันนี้หนูปล่อยผ่านเรื่องคอมเมนต์เยอะมากๆแล้วค่ะแบบไม่ค่อยมานั่งตอบโต้อะไรมากมายเพราะว่าชีวิตมี happy ดีค่ะ
เออ
จะลาวงการ
ไม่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 
ลาวงการไอเนี้ยอะไรนะปากต่อโต้โต้ตอบอะหรือว่าตอบโต้
ไม่ไม่ อ๋อปากแซบเหรอ
ปากแซ่เออลาวงการปากแจ๋วใส่แล้วใช่ไหม
ปากแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ยังค่ะ
แต่ว่าเราดูนิ่งขึ้นนะ
ก็นิ่งขึ้นเพราะพี่แนทห้ามมาเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่เพราะมีแฟนนะเพราะพี่แนทห้ามมาเยอะอยู่ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยมันไม่คู่ควรกับการไปต่อปากต่อคำมันเสียเวลาชีวิต สุขภาพจิตของเราสำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นบ้านะคะ
เออ ใช่
ไม่มีใครพาเราไปโรงพยาบาลนอกจากแนทและน้ำตาลไปด้วยกันสองคนดังนั้นตัดปัญหาไม่ไปโรงพยาบาลค่ะ
ตัวเราเอง
ไปหาของอร่อยกินดีกว่า
ใช่แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าชีวิต happy ดีค่ะที่เราไม่ได้มานั่งแบบโฟกัสกับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยพอมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลบหรือไม่ก็บล็อกแค่นั้นเลยแต่ว่าถ้าเหลืออดจริงๆเจอกัน
ใช่
ก็เจอกันใน story
ใช่ ใช่
โอเค
ได้ค่ะแอนนาต่อเลยขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ